ครับ สวัสดีครับ วันนี้จะพามาท่องเที่ยวเมืองพังงานะครับ ตอนนี้เราอยู่ณสถานที่ อ่าที่ จุดที่สวยจุดหนึ่งของเมืองพังงาครับ เป็นภูเขาแล้วก็ มีแม่น้ำครับ ตรงจุดหน้ายืนอยู่ตรงนี้เป็นถ้ำสำนะครับ ซึ่ง ได้ค้นพบตั้งแต่สมัย รัตนโกสินทร์นะครับ เดี๋ยวเดินเดินตามมานะครับ ข้างในสวยมากครับ แล้วตรงนี้จะมีเป็นบึง น้ำธรรมชาตินะครับ น้ำจากไหลมาจากเขาครับ แล้วที่ณจุดนี้ก็เป็นข้างบนเขาเป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ครับ ที่ทุกปีครับ จะใช้น้ำนี้ครับ แล้วน้ำไอ้บนบนนี้ครับ ใต้ใต้นี้จะไหลลงไปอยู่ใต้ถ้ำเลยนะครับ ครับ เดี๋ยวเชิญเข้ามานะครับ อ่าก็ช่วงนี้จะมีนักท่องเที่ยวที่ว่ารู้จักแล้วบ้างไม่รู้จักบ้างครับ นี่มาจากไหนครับ นี่เป็นชาวญี่ปุ่นนะครับ เพราะว่า เป็นจุดที่ว่าถ้าเรา ถ้าเราพัฒนาดีๆอาจจะมีแบบ นักท่องเที่ยวเข้ามาเยอะครับ นี่ครับลองเข้าเดี๋ยวเดี๋ยวเชิญเข้ามาในถ้ำนะครับ อ๋อครับที่พอดีเราเจอ ชาวบ้านแถวนี้ครับ เดี๋ยวลองสอบถามดูครับว่า ครับคุณลุงครับไอ้ถ้ำความเป็นมาของถ้ำนี้เป็นยังไงครับ
อ่าอ่าตบตบตบก่อน
โอ้ยหลานน่ารักมากเลยครับ
เออ นี่ต้องนั่งดูนะ เออเข้ามาดูเลยครับ ตรงนี้นี่เห็นไหมโทษตรงตรงนี้จะมีนก เห็นไหมลูกนู่นนู่นนู่น นกยักษ์เห็นไหม นี่นกยักษ์ต้องนั่งดูจะเห็น
ต้องหงายหงายขึ้นครับหงายขึ้นครับอ่าเห็นไหมจะเป็นนกครับ
คือ
อ่า
นกยักษ์ ต้องนั่งจะเห็น ต้องข้างบน ถ้ายืนจะไม่เห็น ตัวนี้ก็คือคือเออไปไปไป อึ๊บมาไป เอามาเที่ยวข้างในไปเฮ้ยโอ้โหหมดแล้วนะ อ่า มีภาพการตัดเขียนตรงนี้เป็นภาพ
อ๋อ
ยักษ์ ยักษ์ตัวนี้เป็นยักษ์เนี่ยเปรียบเสมือน
แล้วแล้ว นี่ดูเหมือนเป็นคล้ายกันกับพญาฉัตรพันธ์นะครับเป็นเป็น
น่าจะเป็นถ้ำเล็กของพญาฉัตรของถ้ำฉัตรพันบรรพตนะครับ
อ๋อ
เพราะน่าจะเกี่ยวข้องกับ สมัยของพญาวรพุทธรท่าน คำนครซึ่ง น่าจะเป็นศิษย์ คนสำคัญคนหนึ่งของสำนักเขาอ้อดอนศาลาไม่ไหว เดี๋ยวเชิญทางนี้ครับทางนี้เลย
ครับ
เออ นี่นี่ลูกนี่ นี่ ภาพนี้ภาพแรกพอจับได้ไหม ตรงนี้ก็คือฤาษีตนแรก
อ๋อฤาษีตนแรกนะครับ
ครับ ฤาษีตนแรกนะครับ
นี่ครับ
ทั้งหมดมีทั้งหมดกี่ตน
ฤาษีฤาษีตนแรกนะครับ ตามศาสตร์ของพราหมณ์พันปีไสยเวทนะครับ ตักกศิลาพุทธาคมเขาอ้อดอนศาลาครับก็จะมี พระฤาษีสี่ตนนะครับ นี่คือตนแรกครับตนแรกนี้เป็น องค์องค์ไหนครับ
องค์ไม่ปรากฏชื่อและ
ไม่ปรากฏชื่อครับ
ลักษณะ
ลักษณะ
นี่คือตนที่สอง
นี่ตนที่สองนะครับ
ภาพที่สามคือ ภาพนี้ครับ
ตนที่สามนะครับ
ฤาษีตนที่สี่ที่สาม
ที่สามนะครับ
แต่ส่วนส่วนฤาษีตนที่สี่นี่สามารถที่จะจะบอกตามตามลักษณะได้นะครับเนี่ย ตนที่สี่
อ๋อ โอ้นี่ตนที่สี่ดูเป็นเศียรเลยนะครับ
ครับมีเศียรเหมือนกับ
ถ้าเศียรแบบนี้ก็เป็นฤาษีปู่นารอดนะครับ
ใช่ครับฤาษีนารอด
ปู่ฤาษีนารอด
เชื่อนะ
ถ้าตามไอ้ศาสตร์นี่เป็นผู้ตั้งอะไรครับตั้ง ดินไหมครับ นารอดนะครับ
อืมนารอด ที่กล่าวถึงนี่
ที่กล่าวถึงนะครับ
เอ่อเป็น เป็นฤาษีที่เกี่ยวกับ กับไอ้นาฏศิลป์
นาฏศิลป์
ครับนาฏศิลป์ที่เขาเรียกพ่อแก่
อ๋อครับ
นะครับก็ก็ก็จะ จะตรงกัน นะครับถ้าถ้าดูตามลักษณะนี่ฤาษีสี่ตน แล้วก็อยู่ในจุดที่ ที่ในถ้ำที่สำคัญ ซึ่งน่าจะเป็นเป็นเป็น ถ้ำที่ ที่ ซ้อนกับพญาวรพุทธซ้อนกับ ถ้ำฉัตรพันบรรพตของเขาอ้อดอนศาลา
แล้วจะมีอยู่ภาพหนึ่งนะครับที่ว่าเป็นเหมือนเป็นเป็นรูปพนมไหว้ฤาษีครับ
อ่าใช่ครับ
เป็นเหมือน เป็นสมบัตินะครับ
ครับน่าน่าน่าจะใช่เปรียบเสมือนลูกศิษย์
อ๋อลูกศิษย์นะครับ
ตัวนี้จะมีพระกับนกด้วย
นี่คือ ภาพ รูปนก
ทีนี้ว่าแต่ก่อนเนี่ยฝั่งนี้นี่มันจะเป็นเหมือนกับฝั่งตัวใหญ่ ที่ทำไมแล้วเนี่ย อื
แต่ความแบบ อุดมสมบูรณ์แบบความชื้นยังมีอยู่ครับ
ครับ
นี่นี่น้ำตรงนี้ไหลผ่านเนี่ย ไหลเข้าไป
น้ำจะไหลผ่านจากถ้ำ
ไหลผ่าน ครับ
จากป่าจากข้างบนนี่จะมีน้ำจากถ้ำน้ำผุดซึ่งถือเป็นถ้ำศักดิ์สิทธิ์
อ๋อ
ก็จะไหลผ่านแล้วก็ ไหลไปออกจากถ้ำก็ลงฝั่งมาผ่านฝั่งนี้ต่อ
เป็นน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ว่าใช้
ใช้ในพิธีพิพัฒน์สัตยาก็คือพิธี
สาบานตน
สาบานตนของพระราชการ ตรงนี้จะมีรูปพระพุทธรูปรูปหนึ่ง
เข้ามาใกล้มาเดี๋ยวเสียงมันไม่ออก
ตรงนี้เป็นพระพุทธรูป
โหนี่เป็นเป็นพระพุทธรูปเลยนะครับ
ครับ
สวยมากเลยครับ
ตรงนี้เป็นเป็นเป็นองค์ประธานแล้วก็ ขวามือองค์สารีบุตร
อ๋อ
ส่วนโมคคัลลานะมองไม่ชัด
มองไม่ชัดนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ลูกจ้าเลยจ้าเก่ง เก่ง
ตรงนี้ดูดีๆนี่เหมือนกับ ละครในวรรณคดีครับขุนขุนช้างครับ
อ่าใช่คนเหมือนกับเจ้าสัว
พระเจ้าสัว
คนคนมีคนมีเงิน
คนมีเงินนะครับ
คนมีเงินมีสตังค์ เออ
ขอถ้ามาทางนี้ต้องคือต้องนั่งยองดูครับถ้าไม่เห็นก็มองไม่เห็น
ต้องนั่ง
ฝนตกพอดีครับช่วงนี้ที่แถวอันดามันครับ พังงาภูเก็ต ฝนกรมอุตุแจ้งมาว่ามันตกตั้งแต่วันที่หนึ่งครับจนถึงวันที่ห้าครับครับผม
ครับ
ขับรถขับลาก็ระมัดระวังด้วยครับถนนลื่นนะครับ
ช่วงนี้ก็เทศกาลชิงเม้งแล้วก็
ครับ
ต่อด้วยปีใหม่ไทย บ๊ายบาย
บ๊ายบายครับเออ
บ๊ายบาย
สวัสดีครับขอจบรายการเพียงเท่านี้นะครับครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับ
บ๊ายบาย
อ่าเดี๋ยวจะพาไปเที่ยว สถานที่ต่างๆของประเทศไทยนะครับครับผมเรื่องเล่าคุยข่าวครับ